ตี 2ที่ผ่านมาครับ
ค่ะตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะคะ มีชายใช้อาวุธมีดไล่ทำร้ายประชาชนที่ซอยบางแค1ใกล้กับตลาดบางแค ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุค่ะ มีคนได้รับบาดเจ็บทั้งหมด 5 คน 2 คนบาดเจ็บเล็กน้อย อีก 3 คนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ในจำนวน 3 คนนี้ 1 คนบาดเจ็บสาหัส คนก่อเหตุเป็นผู้ชายนะคะ ถูกจับได้แล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วยตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ แล้วก็ทำการตรวจสารเสพติด ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ รอผลตรวจสารเสพติดผู้กำกับสน.เพชรเกษมนะครับเกิดขึ้นในเขตท้องที่สน.เพชรเกษมนี่เมื่อตอนตี 2ที่ผ่านมา แต่ที่น่ากลัวมากๆคือเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม ที่เพชรบูรณ์ ตำรวจท่าพลรับแจ้งเหตุมีเด็กถูกทำร้ายร่างกายเป็นเด็กอายุ5 ขวบเด็กผู้ชาย โดยใช้ขวานเป็นอาวุธบาดเจ็บสาหัส ในบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลท่าพลเมืองเพชรบูรณ์ น้องอายุ5 ขวบ ถูกทำร้ายที่ศีรษะจนกะโหลกศีรษะแตกบาดเจ็บสาหัส รีบนำส่งโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ เกิดเหตุช่วงหัวค่ำวันที่5 มกราคมและเพิ่งจะเป็นข่าวเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม ผู้ก่อเหตุชื่อนายอาทิตย์อายุ38 ปี ทราบว่าเป็นหนุ่มป่วยจิตเวช บ้านก็อยู่ติดกับบ้านของน้องนั่นแหละ หลังก่อเหตุ นายอาทิตย์อายุ38 ปีเดินออกจากบ้านคนเจ็บเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วขับขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปพร้อมกับขวาน ก่อนที่ชาวบ้านจะตามไปจับตัวได้ที่หลังสถานีอนามัยห่างจากจุดเกิดเหตุไป5 กิโล ไปจับกุมตัวได้ ท่านผู้ชม ภาพวงจรปิดของเพื่อนบ้านเห็นนายอาทิตย์เดินเข้าออกที่บ้านของตัวเอง ในวันเกิดเหตุ แล้วก็ยังมีภาพนายอาทิตย์ใส่เสื้อสีฟ้า ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามเส้นทางหลังจากก่อเหตุประหนึ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ที่มาที่ไป มีผู้ให้ข้อมูลว่าอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่า เมื่อ 21 ธันวาคมปลายปีที่แล้ว นายอาทิตย์ขึ้นไปขโมย iPad ของน้องในบ้าน แล้วญาติของน้องทวงถาม นายอาทิตย์ปฏิเสธว่าไม่ได้เอาไป แต่5 วันผ่านไป ก็มีการเอา iPad มาคืน หลังจากนั้นบ้านของเด็กก็เลยตัดสินใจทำกำแพงรั้วกั้นเขตบ้านขึ้นมา แต่ในวันเกิดเหตุ นายอาทิตย์มายืนเรียกน้องอยู่ที่นอกรั้วบ้านบอกว่าจะเอาขวานมาให้ ญาติที่อยู่ในบ้านตอนนั้นได้ยินเสียงห่างๆยังไม่เอะใจกระทั่งจู่ๆนายอาทิตย์คนร้ายเดินเข้ามาในบ้านในมือถือขวานมาด้วย แล้วก็ใช้ขวานทุบลงที่ศีรษะของเด็ก5 ขวบอย่างรุนแรงเสียงดัง ชนิดที่ญาติบอกเสียงดังโบ๊ะ ผู้ก่อเหตุเดินหลบหนีออกไป ขณะที่ญาติบอกนะครับทุกผู้ชม ตกใจตอนนั้น โอ้โห เลือดไหลออกมาค่อนข้างจะมาก ตำรวจตามไปจับกุมตัวและนำตัวไปสอบที่โรงพักท่าพล นาทิตอ้างแต่ว่าลงมือทำไปเพราะว่าโกรธที่ถูกเด็กด่า ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์และเจ้าของบ้านก็คือคุณวันอายุ 68 ปีก็คือ น้องเนี่ยเป็นหลาน บอกตอนเกิดเหตุ 5 มกราคม 4 โมงกว่าเกือบจะ 5 โมง นั่งเล่นอยู่ชั้นล่างของบ้านพร้อมกับหลานสาวอีกคน ส่วนน้อง 5 ขวบวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน แต่ก็อยู่ในเขตรั้วบ้าน สักพัก ได้ยินเสียงนาทิตซึ่งเป็นเพื่อนบ้านมีประวัติเสพยาเสพติดตะโกนเรียกหลานให้ออกไปหา แต่ว่าหลานชายเนี่ยกลัว วิ่งเข้ามาในบ้านแล้วก็ปิดประตู สักพัก นาทิตเดินตามเข้ามา หลานชายยืนห่างจากประตูกั้นไม่ถึง1 เมตรแล้วจู่ๆนาทิตก็เอาสันของขวาน ทุบลงไปที่หัวของหลาน5 ขวบเสียงดังคล้ายทุบมะพร้าว หลานฟุบลงนอนแน่นิ่งเลือดไหลออกมานองพื้น ตอนนั้นตกใจทำอะไรไม่ถูกเพราะมันเกิดขึ้นเร็ว ตะโกนบอกให้ญาติเข้ามาช่วยก่อนเพราะนาทิตเดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอญาติมาแล้วตนเองก็วิ่งตามออกไป นาทิตยังหันกลับมาขู่ว่าหรือมึงจะเอาอีก ด้วยความกลัวยอมรับอายุ 68 ไม่กล้าตามไป นาทิตกลับไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่บ้านตัวเองออกไปพร้อมกับด้ามขวานที่เป็นอาวุธ เมื่อมาตรวจสอบวงจรปิดของเพื่อนบ้าน จึงได้เห็นว่าช่วงก่อนเกิดเหตุ ประมาณสัก4 โมงกว่า คนร้ายเนี่ยเดินมาที่เสาไฟหน้าบ้านแล้วก้มหยิบขวาน ซึ่งไม่รู้เข้ามาวางไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็นั่งรออยู่หน้าบ้าน สักพัก ก็ก่อเหตุ ทั้งนี้ทั้งนั้น นายอาทิตย์มีประวัติการเสพยา เคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดพิษณุโลกมาแล้ว2 ครั้ง แต่เมื่อกลับมายังกินเหล้าดมกาว ไม่แน่ใจว่ายังเสพยาด้วยหรือเปล่า ที่ผ่านมา นาทิตเคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายคนในหมู่บ้านมาแล้วหลายครั้ง รวมทั้งขึ้นไปขโมยแท็บเล็ตของหลานสาวบนบ้าน ชาวบ้านอยู่กันอย่างหวาดผวาแต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะทำถึงขนาดนี้ท่านผู้ชม ในวันบอกว่าหลังจากเกิดเหตุ แม่ของนาทิตคนร้ายมาบอกแต่เพียงว่าลูกชายขาดยา อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด กลัวว่าตำรวจจะปล่อยตัวออกมา ส่วนอาการของหลานชาย นำส่งโรงพยาบาลเพชรบูรณ์พบว่ากะโหลกแตก มีเศษกะโหลกอยู่ในสมอง ต้องผ่าตัด ซึ่งเย็บถึง37 เข็ม และต้องเจาะที่หัวเด็กใส่สายยางระบายเลือด ขณะนี้เบื้องต้นอาการปลอดภัยแล้ว
น้องเล่นอยู่หน้ารอบบ้านนี่แหละครับพอได้ยินเสียงมันเรียกมามันน้องก็เข้าบ้านปิดประตูแล้วก็มันยืนอยู่ที่มาสอบนี่แหละครับนี่ยูเครนมานี่ยูเครนหลานเราก็หนีเข้าบ้านอย่างนี้กูน่ากลัวจะกลัวแล้วถ้ามันนึกว่าเราก็นึกว่าจะไปเอาของมาให้กัน
อืม
ก็ยืนโมพ้นดิมันยืนอยู่ตรงนี้มันโมพ้นดิ
อ๋อ
มันลุกถ้ามันยืนเข้าไปในหน่อยมันก็พ้นมันยืนน้องๆนี่มันก็เดินมันไปเฉยมันไปวิ่งเลย
ถือขวานไปนะ
เดินถือขวดลงไปเฉยนะตามไปตามมึงทำลายกูทำไมทำลายกูทำไมเราทำตามไปถึงปุ๊บแล้วอยากเอาอีกเรื่องเหรอแบบนี้มันก็ไปจับมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปมันไม่อะไรเกิดขึ้นมันทำอ่ะ
บรีบร้อนอะไรเลย
บ่
เขาโกรธแค้นอะไรเด็กถึงได้มาฟัน
มันว่าเด็ก ด่ามันกลัวมันต้องกลัวแล้วคนเด็กน้อยก็เยอะนะเนาะ
อืม
มีแต่ผู้หญิงกันนะลูกหลานเราฝากไปจับขังให้ลืมไปเลยสามาแล้วสองทีแล้วมันไม่หายก็มาถึงมันก็มา
จับติดคุก
กินเหล้า ดมกาว
อ๋อ
มันสิจะบ้าพร้อมหรือ
อ๋อ
แม่เด็กอายุ 37 ปี กลับมาเพราะไปทำงานต่างจังหวัด ก็ต้องฟังความรู้สึกของแม่สักนิดหนึ่งฮะ
เสียใจค่ะร้องไห้ตั้งแต่ยังไม่ได้มาถึงเลยค่ะก็เขาก็เป็นเด็กร่าเริงนะคะเห็นก็ยังแบบพูดคุยอะไรได้อย่างเงี้ยหนูก็โล่งใจอยู่แต่พอถึงเวลาเข้า
อืม
ห้องผ่าตัดหนูก็คิด <laughs> เหมือนกันเลยคิดกลัวอะไรอย่างเงี้ยคิดหลายๆอย่างค่ะ
ตอนนี้อาการน้องเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นแล้วค่ะ
พ้นขีดอันตรายหรือยังคะ
พ้นแล้วค่ะก็หนูก็ต้องเอาเรื่องที่ถึงที่สุดนะคะเพราะหนูกลัวจะเกิดกับ
เขา
<laughs> ลูกหนูมีหลายคนไงคะหนูก็กลัว มีแต่ผู้หญิงล้วนๆหนูก็กลัวคิดกลัวถ้าเกิดเขาอยู่ก็กินระแวงอยู่ไงคะหนูจะไปทำมาหากินอะไรก็ไม่ได้เพราะว่าต้องทำมาหากินทุกวันใช่ไหมคะก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าแท็บเล็ตอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
iPad อยู่กับเขา
ก็มั่นใจว่าเป็นเขานี่แหละที่เอาไป
ใช่ค่ะ แต่เวลาเอามาคืนแม่เขาก็เอามาคืน <laughs> เราไม่ไปยุ่งกับเขาไงคะไม่ค่อยได้ไปยุ่งอะไรกับเขาก็คิดว่าเขาจะไม่มายุ่งกับเราไง
แม่มั่นใจไหมถ้าเขาออกมาแล้วเขาจะไม่เป็นอีก
<laughs> ก็ไม่มั่นใจแล้วค่ะเขาออกมาทีไรเขาก็เป็นทุกครั้ง
ท่านผู้ชม พี่สาวของน้อง5 ขวบซึ่งบาดเจ็บสาหัสตอนนี้อยู่โรงพยาบาล พี่สาวอายุ 20 ปีก็เป็นเจ้าของ iPad นี่แหละ บอกนะครับ เขาเคยทำร้ายคนอื่นๆมาพอสมควร นี่กลัวจริงๆว่าถ้าปล่อยตัวมาเขาจะกลับตัวไม่ได้
เขาก็เหมือนทั่วไปนะคะเขาเงียบๆอะค่ะแต่เขาก็เคยทำร้ายคนอื่นมาเยอะอยู่ค่ะ
เราเชื่อไหมว่าเขาจะกลับตัวได้
ไม่เชื่อค่ะเพราะเขาเคยออกมาหลายรอบแล้วเขาไปบำบัดมาหลายรอบแล้วเขาก็เหมือนเดิมค่ะ
ไม่เคยดีขึ้นเลย
ใช่ค่ะก็อยากให้เขาหายไปเลยไม่ต้องกลับมาอีกอะค่ะอยากให้เขาหายไปเพราะกลัวที่บ้านไม่ปลอดภัยค่ะเพราะเขาทำหลายรอบแล้ว
ขณะที่ฝั่งแม่ของผู้ที่ก่อเหตุก็คือแม่ของนายอาทิตย์ซึ่งปัจจุบัน แม่อายุ 71 แล้วนะ ยอมรับว่าลูกชายมีพฤติกรรมเกี่ยวกับยาเสพติด บอกให้ลูกหยุดเสพแล้วซึ่งก็ทราบว่าเขาหยุดแล้วแต่เขาดมกาว มีประวัติการรักษาและกินยาจิตเวชอยู่เป็นประจำ ขาดไม่ได้ ตอนนี้ปัญหาคือฟังดีๆขาดยาไปตัวหนึ่งจึงมีปัญหา ที่ไปลงมือก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แม่เองยังบอกว่าเจ้าลูกชายก็เคยพูดว่าจะทำร้ายแม่แต่ไม่ได้ทำเพราะมีชาวบ้านมาช่วย
ตอนนี้เขาว่าเขาหยุดเสพแต่ดมกาว รักษาทานประจำขาดไม่ได้ ขาดไปตัวนึงเนี่ยมันเป็น
แล้วสาเหตุไปที่ไปฟันน้องเขานี่สาเหตุเพราะอะไร
นี่ก็บ่ทราบว่าเขา
ไม่เคยมีเรื่องมีเค
ไม่เคยมี
ยก่อเหตุทำร้ายร่างกายคุณแม่หรือเปล่าครับ
เคยว่าอีมาทำนะแต่ก็บ่ทันได้ทำ
อ๋อมี
บ้านเขาเนี่ยช่วย
บ้านที่ บ้านเด็กที่ถูกฟันเนี่ยนะก็มาช่วยไว้
จ้า บ่อยๆก็มีครั้งเดียวนานๆแล้วหลายปีแล้ว
มีครั้งเดียวใช่ไหม อ๋อ
3-4 ปี5 ปีแล้ว
เพื่อนบ้านสักคนหนึ่งท่านผู้ชม บอกเป็นเสียงเดียวกันดีผมเป็นตัวแทนหมู่บ้านก็แล้วกัน คุณกนกพร คือเขาจะยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด พอเวลาเสพยาก็จะสร้างปัญหาเคยไปบำบัดไปหลายครั้งแล้วแม่เขาพาไปแต่กลับมาก็เหมือนเดิมสร้างความเดือดร้อน 1. ลักเล็กขโมยน้อย 2. ทำร้ายร่างกาย
ก่อนที่จะมามั่วสุมกับยาเสพติดอะค่ะเขาก็เป็นคนปกติเลยค่ะก็ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วหลังจากที่เขามามั่วสุมกับยาเสพติดนะคะเขาก็สร้างปัญหาให้คนละแวกบ้านนะคะเยอะมากเลยหนูก็ได้รับผลกระทบด้วยค่ะเขาเคยขโมยของที่บ้านไปขายค่ะก็ตามกลับมาได้แต่ก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรค่ะเพราะเห็นว่าเป็นคนแถวบ้านกันญาติๆกันหลายรายค่ะทำหลายครั้งแต่ว่าจะเว้นช่วงไปให้มันให้เรื่องซาซาก่อนแล้วค่อยทำครั้งใหม่มาค่ะอยากให้ตำรวจทำตามหน้าที่ก็พอค่ะทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุด ให้ความยุติธรรมกับผู้เสียหายให้ดีที่สุดค่ะแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะบำบัดก็ขอให้อยู่ได้นานๆแบบว่าให้หายจริงๆอะค่ะไม่ใช่แค่เขาทำดีแค่ช่วงนึงแล้วก็ปล่อยเขาออกมาค่ะ
พูดเป็นเสียงเดียวกันใช่ไหมบำบัดนี่ต้องอยู่นานๆเอาให้มั่นใจก่อน ชุมชนรับไม่ไหวจริงๆท่านผู้ชม